เลขศูนย์ใครมาพิมพ์ศูนย์มาศูนย์ศูนย์ศูนย์พิมพ์ศูนย์มา พิมพ์ศูนย์มา ใครมีเลขศูนย์ในเลขท้ายบัตรประชาชน พิมพ์ศูนย์มาศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์คือดาวอะไร ดาวมฤตยูมีภาษาอังกฤษว่ายูเรนัสมาหรือดาวเดียวกันดวงเดียวกันป่ะ ดาวมฤตยู ดาวมฤตยู ดาวมฤตยูแปลว่าอะไร ความสิ้นสุด มันไม่ได้ร้ายอย่างเดียวนะแต่ส่วนใหญ่ร้ายถูกไหมดาวมฤตยูเลขศูนย์ใครที่มีเลขศูนย์เป็นเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนฟังให้ดีมึงอย่าหยุดหายใจฟังให้ดีอันนี้สำคัญมาก นิสัยคนที่มีเลขศูนย์เป็นเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนคือ ลักษณะชอบโทษตัวเอง คิดอะไรก็ตามวนเวียนอยู่กับเรื่องโทษตัวเองอุ้ยเราไม่ดีหรือเปล่าอุ้ยเขามองเราไม่ดีหรือเปล่าโทษตัวเองท้อใจหนูทำผิดพลาดมาหนูโทษตัวเองมึงไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกค่ะมึงเลิกโทษตัวเองก่อนแล้วหัดมาโทษคนอื่นบ้าง <laughs> ชีวิตจะดีขึ้น เหมือนกูเงี้ยกูไม่กูทำอะไรก็ตามกูโทษคนอื่นหมดอะข้างๆไม่เคยโทษตัวเองเลยกูเลยเจริญ <laughs> เข้าใจหรือยังเมื่อไหร่ก็ตามมึงโทษตัวเองเนี่ยมันจะเครียดเวลามึงโทษคนอื่นปุ๊บมึงหายเครียดเลยแล้วเจริญเหมือนกูเลยนะฟังให้ดีไม่โทษตัวเองทำไมล่ะเราไม่เคยผิดอยู่แล้วมีแต่เราและแม่เราที่เลิศ <laughs> คนที่มีเลขศูนย์ในบัตรประชาชนมักจะดิ่งกับอะไรง่ายๆ เวลาเจอปัญหาเข้ามากระทบจะดีลีทความรู้สึกได้ยาก จะดิ่งจะเครียดง่ายแล้วก็จะเป็นคนแบบ พอเจออะไรมากระทบปุ๊บมันสะเทือนง่ายอ่ะแล้วก็ฝังใจแล้วก็มักจะมีการสูญเสีย เช่นกำพร้าพ่อ คนที่เราแบบอยู่ใกล้ชิดมักจะต้องตายจาก และเราก็ต้องเป็นคนที่มีลักษณะเป็นโรคประหลาดโรคที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเป็น รักษาเขาไม่ค่อยหายแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงเป็นโรคที่แบบ อยู่ในปากมั่งอยู่ในรักแร้มั่งอยู่หางตามั่งเป็นตุ่มเป็นก้อนเป็นซีสเป็นสีแปลกๆเป็นริดสีดวงเป็นโรคที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเป็นเลยเป็นโรคที่แบบอยู่ในที่ลับอ่ะอยู่ในที่ร่มอยู่ในที่ลับไม่ได้อยู่ในที่ผิวหนังทั่วไปแต่อยู่ในที่ลับในในเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นคนที่มีเลขศูนย์เป็นอย่างนี้เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องเจออะไรที่มันผิดปกติเราก็พยายามทำตัวให้มันปกติสิคะถูกไหมล่ะทำยังไงให้ตัวเองปกติตั้งสติ เวลาเจอปัญหาที่คิดเครียดเราก็มองอะไรที่มันแย่กว่านั้นเนี่ยเขาแย่กว่านั้นเขายังผ่านมาได้ให้กำลังใจตัวเอง เราเนี่ย มีสิทธิ์นะคะที่จะให้คะแนนในวันนั้นของตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เราทำดีแล้ว เราอย่าไปแบบเอาทุกอย่างมาทับถมตัวเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมึงฟังให้ดีมันดีเสมอเข้าใจไหมแอปแม้ว่าวันนี้เราจะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนี้แต่ในวันข้างหน้าสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีวันนี้มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเราเราอาจจะเคยเป็นคนที่ลำบากในการไปเป็นเด็กเสิร์ฟกลางแดดเด็กเสิร์ฟกลางทุ่งกลางท่าที่มันลำบากในชีวิตที่เราคิดว่าแม่งโคตรละครน้ำเน่าเลยแต่สิ่งเหล่านั้นที่มึงมองว่าเป็นความลำบากอัตคัดอดอยากแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดที่ทำให้มึงเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนวันนี้ เพราะนั้นเบอร์ศูนย์เนี่ยจึงเป็นที่ปรึกษาที่ดี เพราะว่าเขาผ่านอะไรมามากเขาสูญเสีย เขาผ่านอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหามามากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้า consult กับเฮียคนนี้นะมันเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลยเพราะพี่ผ่านมาแล้ว พี่เจอมามากกว่านี้เอง เออพ่อพี่ตายแล้วแม่พี่เสียมาแล้วปรึกษาเพราะเขาจะเจออะไรที่สูญเสียตั้งแต่เด็ก เขาเจออะไรกระทบกระเทือนตั้งแต่เด็กเลยนะคนเราเนี่ยกว่าจะสูญเสียพ่อแม่กว่าจะสูญเสียปู่ย่าตายายหรือว่าจะประสบความล้มเหลวหรือปัญหาอะไรก็ตามอาจจะต้องผ่านช่วงระยะเวลานานหน่อยแต่คนที่เบอร์ศูนย์คิวคิวชั่วร้ายมาก่อนเลยรันปัญหามาตั้งแต่เด็กมันเลยเป็นตัวบีบให้เขาต้องรีบโตเพราะถ้าเขาไม่โตเขาก็ตายเหมือนต้นหญ้าที่เอาก้อนหินไปทับยิ่งทับเท่าไหร่ยิ่งแผ่กระจายออกหนีเพราะว่าเขาถูกกดดันมาตลอดเวลาและเหมือนเขาใช้ชีวิตเหมือนกับว่าทุกคนเห็นเขาเป็นถังขยะ นะเบอร์ศูนย์เนี่ยอะไรอะไรก็มาลงที่เขา อะไรอะไรก็มาด่าที่เขาเหมือนกับเขาไม่มีความรู้สึกไม่มีหัวจิตหัวใจอย่างนั้นหรือจริงๆแล้วเบอร์ศูนย์เนี่ยมันซึมซับทุกอย่างได้ง่ายนะถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวมีเบอร์ศูนย์มีเพื่อนสนิทเป็นเบอร์ศูนย์มึงอย่าไปใช้อารมณ์กับเขาเลยมึงก็ต้องนึกว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกันกับมึงมึงอย่าไปใส่อารมณ์เขาเห็นเขาเป็นคนง่ายๆเป็นคนใจดีเป็นคนรับฟังคนก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแข็งแกร่งตลอดตลกเนี่ยเวลามันร้องไห้มันน่าน่าสงสารที่สุดนะแล้วเบอร์ศูนย์เนี่ยมันเหมือนตลกอ่ะเหมือนใช้ชีวิตแบบชิลๆแต่คนที่มี ความรู้สึกว่าเขาตลกกับเราอ่ะเวลาเขาร้องไห้น้ำตาไหลเนี่ยโคตรน่าสงสารเลย น้ำตาเขาก็มีเหมือนกันความรู้สึกเขาก็มีเหมือนกันกูเข้าใจคนเราเนี่ย เวลามันเดินมาถึง เส้นทางที่แบบอยู่ในวัยที่เพื่อนๆสนุกสนานกันอะเด็กๆเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวเล่นกันแต่คนเบอร์ศูนย์น่ะมักจะไม่ได้ความรู้สึกแห่งความสุขของความเป็นเด็กเพราะอะไรต้องถีบตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะต้องลุกขึ้นมาเสิร์ฟข้าวต้องลุกขึ้นมาเสิร์ฟอาหารต้องลุกขึ้นมาทำงานหารายได้เพราะว่าเสาหลักของเขาอะมันไม่มีแล้ว เขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอยู่รอดให้ได้เขาจึงสูญเสียความสุขในวัยเด็กหรือความสุขในช่วงวัยที่เขาควรจะได้ในขณะที่คนอื่นก็ได้ไปแต่คนเนี้ยไม่ค่อยได้อะไรเลยพอถึงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จก็ต้องปล่อยเขาใช้ชีวิตของเขาไป แล้วกูจะบอกมึงให้ที่มึงชอบโทษกันว่าเนี่ยหนูสูญเสียหนูอะไร มึงลองมองตัวเองดีๆนะข้อดีของมึงยังมีอีกมาก ถ้าเกิดว่ามึงมัวแต่โทษตัวเองมึงมัวแต่ร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆเนี่ยไม่มีใครช่วยมึงได้นะเพราะคนที่จะเอามึงออกความรู้สึกนั้นได้เนี่ยก็คือตัวมึงเอง มึงอาจจะโทษว่าท้องฟ้าแม่งมีแต่ความมืดไม่เคยสว่างสำหรับชีวิตของคนที่เกิดเบอร์ศูนย์เลย เนี่ยหนูไปหนูไม่เคยเห็นความสดใสของท้องทะเลเลยหนูไม่เคยเห็นความสวยงามของท้องทะเลเลยหนูไปหนูเห็นแต่มรสุม มันเป็นมรสุมที่ทุกคนจะต้องเจอค่ะไม่ใช่มึงคนเดียวที่เจอ และทะเลเนี่ยคำว่าทะเลเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่แล้วมึงคาดหวังความสวยงามอย่างไรกับทะเลมึงต้องพึงยอมรับความน่ากลัวของมรสุมด้วยมันมาคู่กันมึงอาจจะนั่งรถ ไปทะเล แล้วมึงมองไปฝั่งที่ไม่มีทะเลมึงคิดว่ามึงจะเห็นทะเลไหม ไม่มีทะเลในมุมนั้นหรอกเพราะมึงมองแต่ด้านร้ายๆมึงแค่เปลี่ยนมานั่งฝั่งที่ติดทะเลแล้วหันหน้าไปทิศทางที่ทะเลตั้งอยู่มึงก็จะเห็นความสุขง่ายๆใกล้ตัวแล้วค่ะมึงแค่ย้ายฝั่งเหมือนจะนั่งเครื่องบินไปตรังอ่ะคนบ่นบอกหนูไปตรังไม่เคยเห็นทะเลมึงย้ายฝั่งมึงก็เจอแล้วทะเลอยู่ฝั่งนี้อีเหี้ยเข้าใจว่า แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนศูนย์เสียอย่าเสียศูนย์เราไม่จำเป็นต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้กับตัวเองนะคะชีวิตมันเป็นของมึงหัดมารีแลกซ์บ้างเมื่อมึงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงต้องการแล้วมึงใช้ชีวิตที่มีความสุข เพราะมึงทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วค่ะอีเลขศูนย์จำไว้ให้ดีนะคะมึงหันมามองอะไรที่มันมีความสุขบ้างนะลูกมึงมองแต่อะไรที่มันเครียดๆมันก็จะเครียดอยู่อย่างนั้นน่ะ มึงไม่เอาตัวเองออกมาแล้วใครจะเอามึงออกมาได้เข้าใจไหมคะอีเบอร์ศูนย์เออและสิ่งที่จะเสริมดวงคนเบอร์ศูนย์คืออะไรรู้ไหม มันมืดมึงอยู่กับมฤตยูอะ ทำไงดีให้มันสว่าง ทรงผมสีผมที่สว่างทำสีที่มันสดใสสีที่มันสว่างและ ควรหาเครื่องประดับ ที่สว่างสดใส เช่นทองไหมทองแพงทองปลอมก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก <laughs> หรือว่าของที่มันส่งเสริมเรื่องความสว่างในตัวรวมถึงแว่นตากันแดดที่เป็นสีสีอย่าไปใส่แว่นดำให้แว่นกันแดดมีหลายสีเนี่ยใส่ให้มันมีความสดใส colorful และชีวิตมึงจะมีอะไรที่น่าภิรมย์อีกมากไม่ได้มีแต่ความเศร้าเพียงอย่างเดียวเข้าใจป่ะเออมฤตยูชอบโทษตัวเองอ่ะแล้วดาวนี้มันนิ่งเงียบแล้วเวลามันแย่มันก็จะดิ่งดิ่งนะคะคนส่วนใหญ่ถ้ามีเลขศูนย์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายนะก็เดี๋ยวนี้จิตแพทย์ที่เขารับปรึกษาเนี่ยมันก็มีมากมายนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกเองมันเป็นเคมีสมองมันหลั่งในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยก็ลองไปปรึกษาจิตแพทย์ดูมันก็รักษาได้ไม่ใช่เป็นโรคมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะไม่มีใครเขาว่ามึงบ้าหรอกมึงยอมรับความจริงว่ามึงเป็นอย่างนี้แล้วมึงแก้แล้วมึงแก้ถูกจุดมึงก็จะหลุดพ้นจากสิ่งร้ายๆตรงนั้นมาได้เพียงแต่มึงต้องยอมรับว่าตอนนี้มึงกำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เข้าใจป่ะคนเราเนี่ยเวลาแบบมันเจออะไรมากระทบเนี่ยเธอเคยเจอไหมกระทบจิตใจเจอเจอเบอร์ศูนย์แต่อีเบอร์ศูนย์มันจะกระทบแล้วมันจะกระเทือนแรงมันจะจิตมันจะเจ็บนานนี่กูถึงบอกว่าปลอบใจตัวเองบ้างอีเหี้ยหลอกตัวเองบ้างก็ไม่ผิดอะไรนะเพื่อให้ตัวเองก้าวหน้าต่อไปเข้าใจป่ะแล้วก็ทำตัวเองให้มันมีสีสันมีความสุขด้วยแววตาข้างในจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นความสุขแบบหลอกๆเพราะเบอร์ศูนย์แบบเกรงใจอ่ะไม่กล้าให้คนอื่นเขารู้ว่าตัวเองมีความทุกข์ก็เลยต้องฝืนทำสนุกให้คนอื่นเขาสนุกไปด้วยทั้งที่ในใจแม่งอกตรมขมขื่นชิบหายเลยให้มันมีความสุขจากแววตาลึกๆไม่ใช่กลับบ้านเราร้องไห้คนเดียวอีเหี้ยมันไม่ใช่นะคะมนุษย์เกิดมาทั้งทีเนี่ยเอาดีให้ได้แล้วต้องเอาความสุขให้ได้ด้วยนะคะหนูเอออืม